นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานนะครับ เรียนเรื่องนะครับนักเรียนดูนะครับ เรียนเรื่องการปลูกพืชโดยการเพาะเมล็ดนะครับ ต่อมาครับจุดประสงค์การเรียนรู้เรียนดูนะครับหนึ่งอธิบายการปลูกพืชโดยการเพาะเมล็ดได้ถูกต้อง สองเขียนชื่อประเภทของพืชที่นำมาปลูกโดยการเพาะเมล็ดได้ สามเห็นคุณค่าและประโยชน์ของการปลูกพืชโดยการเพาะเมล็ดนะครับมาดูต่อนะครับ ดูภาพครับหนึ่งภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามภาพที่สี่เรียนดูนะครับ คำถามชวนคิดเรียนดูนะครับ กิจกรรมใดบ้างที่เป็นงานเกษตร เพราะอะไรเรียนดูนะครับ เรียนดูนะครับ การปลูกพืชนะครับการเพาะเมล็ดนะครับ เรียนดูนะครับดูภาพครับ ต่อมาครับการเพาะเมล็ด คือการนำเมล็ดพืชที่คัดคุณภาพมาเพาะจนเมล็ดหอกเป็นต้นกล้า จนเจริญเติบโตแข็งแรงซึ่งสามารถแบ่ง วิธีการเพาะออกเป็น นักเรียนดูนะครับ วิธีการเพาะเมล็ดหนึ่งการเพาะเมล็ดในภาชนะนักเรียนดูนะครับสองการเพาะเมล็ดในแปลงนะครับดูต่อนะครับ ชนิดของพืชนะครับที่นำมาเพาะเมล็ดนักเรียนดูนะครับ มีอะไรบ้างครับดูชนิดของพืชหนึ่งไม้ดอกเป็นพืชที่ปลูกไว้เพื่อประดับตกแต่งอาคารสถานที่ให้สวยงามนะครับ ไม้ดอกที่นิยมนำเมล็ดมาเพาะเช่นทานตะวันดาวกระจายนะครับบานไม่รู้โรย หอนไก่นะครับ ต่อมานะครับดูต่อครับ ดอกทานตะวันและเมล็ดนะครับดูต่อนะครับ ดอกบานไม่รู้โรยและเมล็ดนะครับ ดอกหอนไก่และเมล็ดนักเรียนดูนะครับ ดูต่อนะครับชนิดของพืชสองผักสวนครัวเป็นพืชที่เรานำส่วนต่างๆมารับประทาน ผักสวนครัวที่นิยมนำเมล็ดมาเพาะเช่นถั่วฝักยาวนะครับแตงกวาฟักทอง ผักกาดขาวมะเขือเทศนะครับนักเรียนดูนะครับ ฟักทองและเมล็ดนักเรียนดูนะครับ ดูภาพประกอบครับ ผักกาดขาวและเมล็ดนักเรียนดูนะครับ มะเขือเทศและเมล็ดนักเรียนดูนะครับ เอาต่อมาครับชนิดของพืชสามไม้ผลเป็นพืชที่นำผลมาเป็นอาหารไม้ผลที่นิยมนำเมล็ดมาเพาะเช่นมังคุด มะละกอมะม่วงลำไยนะครับดูต่อนะครับ ผลมะม่วงและเมล็ดนักเรียนดูนะครับ ผลมังคุดและเมล็ดนักเรียนดูครับ ต่อมานะครับผลมะละกอและเมล็ดนักเรียนดูครับ ผลแตงโมและเมล็ดครับ สวิชาการมีเพียงแค่นี้นะครับให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอหลายๆครั้งนะครับสวัสดีครับ